สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมในบทที่สองแล้วนะครับ บทที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันวันที่นะครับ ก็ เป็นจะใช้ฟังก์ชัน date หรือ day อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใช้ฟังก์ชันนี้ เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่เราจะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เอามันก็ขึ้นแล้วขึ้นวันที่หรือวันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ผมมีทริคสนุกสนุกมาให้เล่นกันเผื่อบางคนยังไม่รู้เนาะ ฟังก์ชัน day อ่ะผมเริ่มที่ฟังก์ชัน day ก่อนละกันพิมพ์สูตรเข้าไป day อย่างผมเนี่ย ผมอยากรู้ว่าวันเนี้ยเป็นวันที่เท่าไหร่ สมมุติ ไอ้วันที่ของผมมันเลือนลางหรือมองไม่ติดหรือคอมผมมีปัญหา ผมอยากรู้เงี้ย ผมก็พิมพ์ today ลงไป แล้วผมก็ใส่วงเล็บ เป็นตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะแจ้งวันที่ที่ผมอัดอยู่ก็คือวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่หก เนี่ยนะครับ เป็นวันที่หก ก็แค่นี้ครับ สนุกสนานครับ เอาไว้เล่นได้ แล้วก็ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ date นะฮะ D A T E เนี่ยนะฮะ date ก็คือวันที่เหมือนกัน ตัวนี้จะดีหน่อยจะเข้าใจง่าย ก็แจ้งง่ายมาเลยคือ year month day ก็คือบอกให้เราใส่ปีเดือนและวันนะครับ เรียงตามที่เขาบังคับให้เราใส่ อย่างผมต้องการใส่ปีนี้ก็คือปี สองพันสิบสี่ คอมมาด้วยเดือนที่ผมอัดอยู่ที่เดือนที่สอง และวันที่ผมอัดคือวันที่หกนะฮะ แล้วก็ enter มันก็จะแจ้งว่าผมเนี่ยอัดวิดีโอวันที่หกเดือนสองปีสองพันสิบสี่นะครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่คนเขาก็ไม่ค่อยใส่สูตรกันแล้วครับ เพราะว่าเขาพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วมันอาจจะรวดเร็วกว่าอะไรประมาณนั้น แต่อันนี้ผมเอามาให้เล่นสนุกสนุกกัน ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อผมพิมพ์สูตรลงไปแล้วเนี่ย ผมสามารถย้อนวันที่วันเวลาโดยที่ผมไม่ต้องพิมพ์วันนั้นก็ได้ เหมือนกับเราเอาไปใช้คำนวณอะไรประมาณนี้ครับ อย่างผมพิมพ์ สองพันสิบสี่ เนาะ สมมุติเอา เป็นเดือนสี่ ผมขอลบอีก ใช้คำว่าลบนะครับ ลบไปสองวัน แทนที่มันจะขึ้นวันที่สี่เดือนเออวันที่หนึ่งเดือนที่สี่นะครับ ปีสองพันสิบสี่ มันก็จะต้องลบวันที่ของผมไปก็คือ ลบวันที่หนึ่งและวันที่สามสิบเพราะเดือนที่สี่คือเดือนเมษา มีสามสิบวัน มันก็จะต้องโชว์ให้ผมเห็นว่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนที่สามปีสองพันสิบสี่นะครับ นี่ที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะฮะ อันนี้ลบไปก่อนเดี๋ยวงง อ่ะที่ถูกต้องคือตัวนี้ครับ วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามนะครับ เราก็ สนุกสนุกสนุกสนานนะครับ ลบวันที่ได้ ลบเดือนก็ลบได้ครับ มามาแก้ เปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่งเนาะ ผมลบเดือนเนี่ยมีสิบสองเดือน ผมลบไปสี่เดือน แสดงว่ามันต้องโชว์ให้ผมเป็นเดือนที่แปด นี่ เห็นไหมครับ ทริคสนุกสนุกครับสำหรับอันนี้ ไม่เครียดมาก เอาไว้ดูเพลินๆอ้อผมเกือบลืมไป วันที่วันแรกที่โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ได้ทำการบันทึกว่าเป็นวันแรกของโปรแกรมเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเดือนมกราปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้กลัวจำยากเราพิมพ์เลขหนึ่งลงไปในช่องเซลล์นะฮะแล้วเรากด enter เรามาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนให้เป็นวัน จะเป็นวันแบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้ครับนะครับเขาก็จะแจ้งมาว่าเป็นวันที่หนึ่งมกราปีหนึ่งพันเก้าร้อยครับ ก็เป็นทริคสนุกสนานนะครับ สำหรับอันนี้ไม่อยากให้เครียดกันมาก ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอบทที่สองแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในบทหน้าครับ สวัสดีครับ